โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัวกล้องนะครับ Pro IP Camera นะครับผม นะฮะ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ แตกต่างจากกล้องรุ่นอื่นนะครับ ก็คือว่า ภาพและเสียงคมชัดนะครับ คมชัดมากนะครับผม แล้วก็สั่งงานได้เหมือนทหารเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถสั่งก้มหน้านี่เลย ก้มหน้า หงายหน้าขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ กับหลังหันนะครับปึ๊บ โอเคนะครับผมนะฮะ หมุนซ้ายกับหลังหันก็ได้นะครับผม นี่เลย ประมาณแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของตัว Pro IP Camera นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากกล้องทั่วไปนะครับ อย่างไรนะฮะ ที่ทำมาคล้ายๆกันนะครับในท้องตลาดนะฮะ นะฮะ ตัวนี้จะแตกต่างนะครับ สามารถนะครับมองในตอนกลางคืนได้นะครับ เรา ในที่มืดนะครับ ที่อับแสงนะครับ ตัวนี้จะมีระบบอินฟราเรดนะฮะ เป็นระบบออโต้นะครับ เวลาตอนกลางคืนนะครับ ไม่มีแสง นะฮะ หรือว่าจะเป็นในที่มันมืดนะครับ แสงอินฟราเรดก็จะทำงานนะครับผมนะฮะ รอบเลยนะครับผม ประมาณ สิบหก ดวงนะครับ ส่องแสงในเวลาตอนกลางคืนนะ ทำให้ ภาพ คมชัดนะครับ ไม่มืดนะครับ หมุนได้รอบทิศทางนะครับ แล้วตัวนี้จะตอบสนองได้เร็วมากเลยนะฮะ สั่งหมุนซ้ายก็หมุนปื๊บแบบนี้เลยนะครับ ขวาก็ขวาปื๊บแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ นะฮะ ชัดเจนมากนะครับผม เอ่อ สามารถนะครับส่งเสียงได้นะฮะ เราเจอขโมยนะครับ กำลังจะขโมยของแล้วก็สามารถ พูดและส่งเสียงนะฮะ จนขโมยตื่นกลัวได้นะครับผม นะฮะ แล้วก็นะครับสามารถฟังได้ด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ส่งเสียงก็คือตัวนี้เลยนะ จะมีลำโพงนะ ดูดูด้านหลังเห็นไหมฮะ นี่เลยลำโพงเห็นไหมครับ เป็นจุดเป็นจุดนะ ตรงนี้เลยนะ ลำโพง โอเคนะครับ อ่า ส่งเสียงได้ เสียงดังคมชัดมากนะครับ แล้วก็จะมีไมค์ด้วยนะครับ นะฮะ เพื่อจะส่งเสียงเข้ามือถือของเรานะ จะมีไมค์ตัวนี้นะฮะ ดูดเสียงได้ดีเลยทีเดียว นะครับผม มีไมค์ ไมค์รับ รับฟังนะครับ ส่งเข้าสัญญาณมือถือนะครับ ด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลังนะครับนะฮะด้านหลังก็จะมีนะครับ นี่เลยช่องใส่ Memory Card นะฮะตัวนี้เลยนะครับ สามารถบันทึกได้ เราจะดูที่มือถือก็ได้นะครับภาพย้อนหลังดูที่มือถือได้นะฮะ แล้วก็จะมีช่องเสียบสายแลนนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเสียบสายแลนหรือจะเสียบก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นสายแลนเอาไว้อัปเดตตัว ไอ พี ของเราเตอร์นะครับ เราอัปเดตเสร็จแล้วเราก็จะถอดสายแลนออกนะครับซึ่งการใช้ตรงนี้นะครับเราก็จะมีสาธิตอีกนะฮะวิดีโอหนึ่งนะครับ คมชัดมากกว่ารุ่นอื่นนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับผมนะฮะสินค้ารับประกันหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับ หมุนได้รอบทิศทางนะฮะ ตอบสนองส่งเสียงได้นะครับผม นะฮะก็จะติดตั้งง่ายนะครับนะฮะเราจะมี โยกย้ายได้นะครับติดตั้งเองได้เลยนะฮะ ติดตั้งเสร็จนะฮะสามารถ ย้ายที่ได้นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กไปเสียบปลั๊กที่อื่นเท่านั้นเองนะครับหรือว่าอยากจะไว้มุมสูงนะฮะเราก็จะมีขาตั้งให้นะครับนะฮะยึดติดนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับนะฮะ เหมาะสำหรับติดกับบ้านนะครับสำนักงานนะครับบ้านสำนักงาน นะหรือว่าจะเอาไว้ดูแลในห้องตัวเล็ก นะฮะลูกน้อยนะครับที่ยัง ช่วยตัวเองยังไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถดู ติดตัวเดียวเหมือนในกล้องสิบตัวเลยนะครับนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะหนึ่งตัวสอง สาม สี่ ห้าโอ้เยอะเลยนะครับคว่ำหน้าได้ นะครับตัวเดียวนี้ ครอบคลุมนะฮะทั้งหมดเลยนะครับองศานี้หมุนได้รอบเลย นะครับคุ้มเลยนะครับ น่ามีไว้ติดบ้านนะครับผมนะสนใจ ยังไงก็ดูคลิปต่อไปนะครับวิธีการใช้งานนะครับกับ Pro IP Camera นะครับ กล้องหุ่นยนต์นะครับอัจฉริยะที่ไม่เหมือนใครนะครับผม โอเคครับ